สามีของลูกนั้นมีอาชีพเป็นครูประชาบาลมีตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่โอ้ถ้าครูดื่มเหล้าไม่ใช่เป็นปูชนียาจาร์ล่ะเป็นปูนากาชนีปูเวลาเดินเนี่ยไหมคดไปคดมาลูกปูเดินตามก็คดไปคดมาเดี๋ยวก็ตกถนน่โดย <c oughs> เฉพาะพอบางองลูกดื่มเหล้าเก่ง เพราะเป็นคนสังคมเขาเป็นคนร่าเริงพูดเก่งรูปหลอ่อชอบช่วยเหลือสังคมเป็นคนใจกว้างไะหว่างงานวัดงานบุญงานสังคมมักจะมีเขาอยู่ด้วยส่วนใหญ่เขาเชิญไปเป็นโคศกเป็นทีละของเพื่อนฝูงลูกน้องและชาวบา้านเนื่องจากเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างเวลาดื่มเหล้าเขาสังคมมักจะเป็นเจ้าภาพเสมอเงินเดือนที่ได้มามักไม่พอใช้ หมดไปกับเหล้าและงานสังคมสํมมากกว่าแต่ดีที่มันเขาไม่สู่บุรีลูกเองก็ต้องหารายได้เสริมเพื่อจุนเจือครอบครัวเลยเปิดร้านขายของชำแถมขายเหล้ากับเบียร์ด้วย<า>แต่ตอนนี้เลิกแล้วค่ะถ้าไปไหนเพื่อนฝูงมาดื่มอยู่ด้วยที่บ้านสบายเลยไม่ต้องไปซื้อเอาที่ร้านนั่นแหละ<อ>ทุนก็หายกำไรก็หดยิ่งขายยิ่งขาดทุน ยิ่งในช่วงไหนมีงานเลี้ยงสังสรรค์คนเยอะก็มักจะผลิตเองโดยเฉพาะสาโทอ่าเอาเหมือนกันทั้งลูกและพ่อบ้านชำนาญในการทำโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ทำกันเป็นองค์องค์เมากันเป็นเดือนๆเลยตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยเห็นเขาทำกันมาก็ทำบ้างไม่น่าแตกอะไรเห็นไหมเห็นทำกันมาก็ทำกันไปมันอย่างนี้นี่เนี่ยพ่อบ้านเป็นคนดื่มเหล้าค่อนข้างคอแข็งดื่มได้เยอะ แต่ดื่มแล้วไม่อารวาสส่วนใหญ่จะมีเรื่องให้กลุ่มใจก็คือศีลข้อสาคือเป็นคนเจ้าชู้หลายครั้งลูกเกือบจะยิงเขาหรือตัวเองให้ตายแต่ก็คิดถึงลูกที่กำลังอยู่ในท้องเลยยิงเปืนขึ้นฟ้าหลายครั้ง oh. อเอาฟ้าเป็นเป้าเกือ,อไปเล่เลยถ้าเรื่องเจ้าชู้แล้วก็เรื่องเล่าเละพอว่า แต่ที่เรื่องเจ้าชู้ลูกเองทําใจลําบากลูกๆก,ก็ได้แต่ปลอบใจแล้วก็ร้องเพลงให้เขาฟังบ่อยๆว่าช่างก็เถอะปล่อยเขาไปอ <c oughs> นึกดูก็เห็นไปเรื่องปกติในสังคมจะทุกข์มากกับตอนเจอปัญหาพอไม่เจอก็ลืมแต่พอนึกดูดีๆถ้ามีเล่ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลยสักครั้งเดียวที่เห็นชัดก็คือเงินหมดไปกับเล้า นึกสีดายก็ทุกข์ใจด้วยชีวิตก็เป็นลักษณะนี้ก็ทนทนกันไปทุกข์บ้างสุขบ้างแต่ดูจะทุกข์สมากกว่าลูกสาวคนกลางลูกปกติเป็นคนเรียนเก่งสอบเรียนต่อได้ในสถานศึกษาที่มีชื่อกําลังจะขึ้นปีสองก็เริ่มมีอาการผิดปกติคือมักจะเหมื่อยลอยเบเลอพูดมากกว่าปกติหลายเท่าชอบแต่งตัวบางครั้งก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทําอะไร โลกก็ไม่ทราบสาเหตุคิดว่าคงมีโรคประสาทก็นำไปหาหมอทั้งแผนปัจจุบันและหมอผีทำยังไรก็ไม่หายคนเท่ากันแกก็บอกว่าไอ้โรคอย่างนี้นะบวบเบอรมอมอร่ไลลอยพูดเยอะๆไปหาหมอไหนไม่หายเนี่ยมันมีวิธีนะในลองสันนิษฐานดิจับแต่งงานถูกต้องจ้ะ จับแต่งงานแล้วจะหายเอ้ยเขาพิลึกดีฮะก็เลยจับให้เขาแต่งงานพอเขาแต่งงานหายจริงจริงพอเขาหายแล้วเขาก็ไหลฟังว่าก่อนจะเป็นอย่างนี้เพื่อนผู้ชายเอาอะไรก็ไม่ไทราบมาป้ายที่ตน้นคอใ่นั้นก็เริ่มมึนมงง,งๆลูก,ก็เลยสันนิษฐานว่าคงจะโดนพวกสเสน่ยาแฝดอะไรทํานองนั้นต่อมาปี 3, สามสามเป็นวันครบรอบการบวชของพระลูกชายสามัรรษาพอดี สามีของลกูกก็ได้ขับรถยนต์เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำมีผู้นําส่งโรงพยาบาลเขามีกําลังใจดีมากเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการหมอไม่อยู่อยู่แต่พยาบาลคือวันหยุดราชการนี่ห้ามป่วยให้ป่วยวันปกติพยาบาลก็ได้แต่แค่พระพมพยาบาลเบื้องต้นกว่าหมอจะมาก็หลายชั่วโมงเขาก็ทุกทรมานรำพึงเรียกหาแต่พระลูกชายขอบุญมาช่วยด้วย มือหมอมาเขาก็เอาท่อคล้ายๆท่อ PVC ตัดเป็นปากฉลาม<อ>ขนาดประมาณสี่ถึงหกขุนแทงเข้าไปที่หน้าอกใกล้ๆปอดอโดยไม่ได้ฉีดยาสลบหรือฉีดยาชา<อ>เข้าใจว่าน่าจะเอาเลือด้างออกสุดท้ายคงทนพิษบาดแผลไม่ไหวเลยตาย<อ>ทำไมสามีองลูกจึงอายุสัน้นอายุได้สี่สิบปดปี ทำไมาจึงมาเสียชีวิตตรงกับวันครบรอบวันบวชพระลูกชายสามีของลูกเสียชีวิตแล้วช่วงเจ็ดวันแรกเขามีความเป็นอยู่อย่างไรเจร้าคะหลังจากนั้นเขาไปอยู่ที่ไหนเจ้าคะพระลูกชายและลูกสางองค์พระประจำตัวและบุญอื่นๆทั้งพระธรรมการและทาบุญตักบาทอุทิศไปให้เขาได้รับหรือเปล่าเจ้าคะลูกสาวของลูกเขาเคยทํากรรมในอดีตและปัจจุบันอะไรเขาถึงเป็นอย่างนั้นค้านี้ขอแถมพ่อแม่ของลูกและของสามีละโลกไปแล้วท่านอยู่ที่ไหน อย่าลืมนี่เรื่องฝันในฝันกันนะทั้งเคสซาดีทั้งอันนี้เนี่ยคือหลับแล้วก็ฝันเป็นตุเป็นตะเรื่องเล่าอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังสามีตายอย่าลืมนะดื่มเหล้าข้าวสงคมปัดก็าข้าวเหล้าก็กินก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันระหว่างนั้นก็ไปหาญาติพี่น,น้องคนคุ้นเคยและครอบครัวพอครบเจ็ดวันเจ้าหน้าที่ ก็มารับตัวไปยม,มโลกเพื่อพิจารณาบุญบาปซึ่งมีบาปคือผิดสิงข้าห้าชอบดื่มเหล้าข่าวสังคมสังสรรค์เฮาหาและทำเล้าพื้นบ้านเลี้ยงเพื่อนฝูงแล้วก็มีกรรมเจ้าชู้ด้วยแต่เมื่อถามถึงบุญที่ตัวเองทำก็นึกได้เช่นบุญที่บวชพระลูกชายและบุญที่ทำตามประเพณีเช่นท้ากระินพระป่าเป็นต้น ในที่สุดก็ถูกวิาพากษาให้ไปเป็นกุมพันโดยต้องมาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก9เดือนสวรรค์พักสามเดือนอคือไปอยู่ในยมโลกไปเป็นเจ้าหน้าที่คอยทรมานสัตว์โลกเก้าเดือนสวรรค์แล้วก็พักสามเดือนในหนึ่งปีโดยมีหน้าที กรอกน้ำทองแดงนะยมโลกเนี่ยเป็นน้ำทองแดงนะแต่ถ้ามาหานรกดินน้ำกรดสีดำที่ไม่ลงไปในมาหานรกขุมห้าเพราะว่าบุญตัวกระทำแล้วก็นึกถึงบุญบวชพระลูกชายบวชนุน่นบวชอะไรต่างสารพัดก็เลยไม่ได้ไปมาหานรกแต่ไปยมโลกแล้วก็ตอบคำถามที่พญายมราชได้ถาม แล้วก็เลยเอาไปเป็นกุมพันธ์แล้วก็ทำหน้าที่ลงทันสัตว์โรกที่ผิดศีลสุรานะั่นะภายในเก้าเดือนที่ลงไปเป็นเจ้าหน้าที่นะั่นแหละตังจากตัวกรรมหลักก็มีสุรากับกาเม <S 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 เพราะฉะนั้นาภายในเก้าเดือนที่ลงไปเป็นเจ้าหน้าทีนะ่ก็ทำหน้าที่กรอก น้ำทองแดงสัตว์โลกหกเดือนอีกสามเดือนเป็นกรรมของกาเมกรรมเจ้าชูก็ไปที่ป่าต้นงิวนะ้วเนี่ยไปเป็นเจ้าที่คอยไล่สัตว์ลกให้ปีนไอตน้ต้นงิ้วต้นงิ้วนี่อยู่ในยมโลกนะยังเป็นโทษเบาๆอยู่คอยไล่สัตว์โลกให้ปีนต้นงิว้ว เหตุที่อายุสั้นแค่48ปีเพราะเป็นเศษกรรมในอดีตเคยเป็นในพลานเก่าขุดหลุมพลางแล้วก็ตอนสัตว์ให้ตกลงไปแล้วใช้หอกหรือธนูยิงสัตว์จนตายแล้วก็ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งอดีตและปัจจุบันมาเสริมนิดหน่อยอยู่ในโยโมโลดไงรับบุญได้ที่อุทิศไปให้ก็ได้รับลดหย่อนลงมาแต่ก็ยังเป็นเจ้าหนทีอยู่ในขณะน,นี้ซึ่งการเป็นเจ้าหนทีก็มีความทุกข์ทรมานเนี่ย น้อยกว่าสัตว์นรกในยมโลกหน่อยหนึ่งอย่างเช่นไปเอาภาชนะไปตักน้ำทองแดงมาเนี่ยถ้าหกลดมือก็ oh. เด็ดร้อนเหมือนกันร้ oh. อนทรมานทุรนทุลายแล้วเดินไปเดินมาบ่อยๆมันก็เหนื่อย oh. ไม่เหมือนในนิรยาบาลในมหารนรกเนี่ยนั่นเกิดด้วยวบากกรรมของสัตว์นรกเพราะนั้นก็ไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยไม่มีอะไร ลูกตกลมาแต่นี่เป็นเจ้าหน้าที่คุมขันลงมาลูกสาวโดนน้ำมันพรายในระดับอ่อนๆ oh. จึงมีอาการอย่างนั้น oh. เพราะว่าเป็นคนหน้าตาดีจึงมีผู้ชายมาหมายปองหลายคนป oh. ระกอบประการเจ้าชู้ในอดีตชาติซึ่งเป็นเศษกรรมติดตามมาเศษนะไม่ใช่ส่วนของกรรมโดยชาตินั้นเกิดเป็นผู้ชายแล้วก็แอบไปรักสาวแล้วก็ไปหา,ห,าหมอสเสน่ห์ให้ช่วยทําให้ผู้หญิงที่ตัวเองรักนะให้เขารักตัว ด้วยวิธีการคล้ายๆกัน oh. ไอ้วิชาพวกนี้มันสืบทอดมายาวนาน <Okay. S 1> ส่วนของแถมนั่นเน่ย oh. นายบุญมีไปเกิดเป็นหมู oh. ให้ชาวบ้านเลี้ยงส่งไปขาย <Okay. S 1> ยังไม่ได้รับบุญนางพุ่มไปเกิดเป็นลุกกเทวานในสายคนทัน <Okay. S 1> คือไปสิงอยู่ในต้นไม้ อย่างลูกเทวดาที่ไม่ได้สายคนทันนะ mm hmm. เนี่ยจะมีวิมานอยู่บนยอดของต้นไม้ไอน้นี่สิงเหมือนอย่างนางตะเคียนอะไรสิงต้นตะเคียนอะไรเงี้ยมีนางไม้มีนายไม้มีอะไรต่างๆพวกนี้นดได้รับบุญที่ลูกทําบุทิศไปให้ทําให้สภาพดีขึ้นกว่าเดิมนายเชื่อมทํากรรมคล้ายๆลูกชายชื่อเชื่อมหรือชื่ออะไรนายเชื่อมคือ ผิดสิงข้อห้ากับสิงข้อสามตายแล้วไปอยู่ในยมโลกโดยมีสิงข้าสามเป็นหลักกำลังปีนต้นยิ้วอยู่ในขณะน,นี้พ่อไปปีนต้นยิ้วลูกไปเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในยมโลกทีนี้ถ้าพ่อกับลูกไปเจอกันเนี่ยที่ตายต้นยิ้วเนี่ยจะอาร,ม,อรมุ่มารวยไหมไม่อาพ่อมาเหรออาอาอาแทงเบา เอา,เอาด่านแทงเรื่อมืออ่ะ,อะหึรือลงมาโอ้พ่อเจ็บมากไหมเนี่ยฮะพอไปอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในบนพื้นมนุษย์ขาดพระพ่อถือว่าเป็นสัตว์นรกชนิดหนึ่งต้องรับกรรมลูกเป็นเจ้าหน้าที่<อ>ลูกปการมก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ก็จำกันได้ ก็จะทำหน้าที่ลงมาก็สวนขึ้นไปเลยเนี่ยชุบชักชุบชักขึ้นไปเอาวว้ตอนช่วงไหนเราจะได้ดูป่าไม้งิ้วนี่มันเป็นยังไงแต่งิ้วที่นี่กับไอ้งิ้วชิมพีของครุฑมันคนละเรื่องกันนะงิ้วไอ้นี่มันแปลกเดียวต้นมันเปล่าเปล่าดีๆเนี่ยไม่มีหนามเนี่นยพอปีนขึ้นไปแล้วกับมันออกมาจากต้นชุบปีนขึ้นไปชุบชุๆ ยาวไปเรื่อยๆเลยเลยมวนอีดๆอีดๆได้เชียดเลยขึ้นไปนางบุญลอดทำบุญแบบชาบ้านตายแล้วก็ไปเกิดเป็นภูมิมะเทวาธนาปานกลางแล้วก็รับบุญที่อุทิศไปให้